วันนี้เราก็จะมาชวนทำยำหูหมูกันค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ใส่พริก น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอจากนั้นเราก็มาหั่นหูหมูเตรียมไว้เลยค่ะ หั่นชิ้นตามที่เราต้องการเลยนะคะ ชอบแบบไหนหั่นแบบนั้นเลย พอหั่นเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำไปคลุกกับน้ำยำของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่ผักตั้งโอที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะคนให้พร้อมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับยำหูหมูง่ายๆของเรานะคะสำหรับหูหมูเนี่ยเราซื้อมาแล้วก็คลุกซอสหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาหั่นยำอย่างนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยทำเองที่บ้านได้เลยค่ะ